สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อม รั้วไฟฟ้า ตากระทิง มาดูอาการ เป็นอาการไฟไม่ออกครับ หลอดไม่ติดเลย เดี๋ยวลองเทสดู ไฟไม่ออก test แบตเตอรี่แล้วไม่ออก แล้วก็มา test ไฟ เอ ซี ไฟบ้าน ก็เลื่อนสวิตช์มา พอเลื่อนสวิตช์มาแล้ว ไฟบ้านติด ก็แสดงว่า ไฟ high volt ออก test high volt เมื่อ high volt ออก พอเรา test ด้วย ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ high volt ออก ก็แสดงว่า เป็นวงจร แบตเตอรี่ เป็นวงจร switching หม้อแปลงลูกนี้ สร้างไฟจาก แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ให้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เสียอยู่ ก็ มาเช็ควงจรแบตเตอรี่ชุดนี้ ชุดนี้แล้วก็ จะมีทรานซิสเตอร์สองตัว ควบคุมพันสร้างพันให้กับ หม้อแปลงลูกนี้ อืม ก็ มาวัดไฟ ลอง ที่ขั้วแบตเตอรี่ ไฟผ่าน ขั้วแจ็คแบตเตอรี่ แล้วก็ผ่านไดโอดมา มีครับ จะไปป้อนให้ ทรานซิสเตอร์สร้างพันไม่มี ก็ ต้องมาถอดเช็คดู มาดู ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ เส้นหนึ่งไปป้อนให้กับวงจรทวีแรงดัน อีกเส้นก็จะไปผ่านสวิตช์ ผ่านสวิตช์แล้วก็มาป้อนให้กับวงจรทวีแรงดัน สร้างไฟ ห้าร้อยสามสิบโวลต์ ป้อนให้กับ ป้อนให้กับ ชุดไฮโวลต์ ตอนนี้ไฟแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้ ก็แสดงว่า ชุดนี้ เป็นชุดสร้างไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ โดยมีหม้อแปลง ลูกนี้ แล้วก็ทรานซิสเตอร์คู่นี้ สร้างพัน เพื่อให้ได้ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ โดยไฟที่ป้อนจะผ่านแจ็คตรงนี้ เส้นหนึ่งผ่านกาว มาเข้าขา E ของทรานซิสเตอร์ อีกเส้น เป็นไฟบวกก็จะป้อนผ่านไดโอด ไดโอดตัวนี้ แล้วก็ป้อน ผ่านสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เลือก ระหว่าง เอ ซี กับ ดี ซี เราก็ต้องมาวัดตรงนี้ เพราะไฟที่ป้อน ให้กับหม้อแปลง ให้กับ switching ชุดนี้ ไฟมีไหม เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟ วัดไฟก็ ใช้ขั้วลบ จับตรงนี้ ตอนนี้ผมป้อนไฟแล้ว จับที่ขั้วแบตตรงนี้เลย แล้วก็อีกขั้วจับตรงนี้ ขั้วลบจับนี้ ขั้วบวกก็ จับเส้นกลาง ขั้วกลาง ก็มาดูจอมิเตอร์ จับขั้วกลาง เกตดู ไฟได้ สิบสาม โวลต์ ไฟมี ไฟก็ ผ่านไดโอด จากขาแอโนดไปเข้าแคโทด สิบสาม โวลต์มี จากนั้นก็ไปผ่านสวิตช์ สวิตช์ก็คือสวิตช์ ตัวนี้ เป็นสวิตช์เลือก ไฟ เอ ซี ดี ซี เพื่อป้อนให้กับ ไฟจะป้อนให้กับ ทรานซิสเตอร์คู่นี้ คู่นี้เป็น ทรานซิสเตอร์ สร้างพัลส์ให้กับหม้อแปลง ตัวนี้ ให้เอาขั้วบวก จับที่ซิงค์เลยเป็นขา C ขา C ของ ทรานซิสเตอร์ ตัวนี้จับ จับที่ซิงค์เลย ลองวัดดู ปรากฏว่าไฟไม่มี ไฟไม่ป้อนให้กับ ทรานซิสเตอร์สร้างพัลส์ เพราะฉะนั้นเราก็ กลับมาวัดที่ สวิตช์ตัวนี้ เป็นสวิตช์เลือก สวิตช์เลือก ไฟ เอ ซี ดี ซี ไฟแบตเตอรี่กับไฟบ้าน จับขากลาง จับขากลางไฟไม่ออกครับ ขากลางจะไปป้อนให้กับทรานซิสเตอร์สร้างพัลส์ ปรากฏว่าไฟไม่ออก แสดงว่าสวิตช์เสีย เดี๋ยวเราลอง ใช้โซเน็กฉีด ก็ มาใช้โซเน็ก ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าเขาเรียกโซเน็ก ก็ฉีดเข้าไปในสวิตช์เลย ฉีดเสร็จแล้วก็ เลื่อน โยกดู เสร็จแล้วก็ โยกดูแล้ว เราทำความสะอาด สวิตช์แล้ว ด้วยโซเน็ก จากนั้นก็มาลอง test หลอดกระพริบแล้วครับ แล้วหลอดกระพริบหมายถึงว่า วงจรไฮโวลต์ทำงานแล้ว เราลองวัดไฟให้ดู อันนี้ ต้องระวัง ไฟมีแล้วไฟไฮโวลต์มีแล้ว วัดไฟก็ ขาเก้า จับสีดำ จับกาวของแจ็ค บวกก็ จับซิงค์ขา C ของทรานซิสเตอร์ สร้างพันให้กับหม้อแปลง มิเตอร์ เอาก่อนครับ มิเตอร์มีปัญหา วัดใหม่ ไฟออกแล้วครับ ขากาว ลบเส้นสีดำ จับเส้นสีดำของแจ็ค ดี ซี บวก สีแดง จับขา C ซิงค์ของทรานซิสเตอร์สร้างพัลส์ให้กับหม้อแปลง สองตัวเนี้ย จับขา C วัดได้ สิบเอ็ด โวลต์ สิบเอ็ดจุดห้า ตอนนี้ไฟออกแล้ว สรุป ตัวเสีย ของเครื่องนี้ เป็น วงจร switching ของ ไฟ ดี ซี จากแบตเตอรี่ switching ไม่ทำงาน ตัวนี้จะ ทำงานด้วย ทรานซิสเตอร์ switching คู่นี้ เราจะสร้างพัลส์ให้กับหม้อแปลง ลูกนี้ ก็คือทรานซิสเตอร์ ที ไอ พี สี่หนึ่ง คู่นี้ ทำหน้าที่สร้างพัลส์ให้กับหม้อแปลงตัวนี้ เมื่อมีพัลส์ ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่ชุดนี้ จะป้อนให้กับ วงจรทวีแรงดัน ให้ได้ไฟ ห้าร้อย สามสิบ โวลต์ ป้อนให้กับ วงจร เอส ซี อาร์ ชุดนี้ สร้างพัลส์ให้กับ ไฮโวลต์ สร้างไฮโวลต์ ไปป้อนให้กับรั้วไฟฟ้า สรุปจุดเสีย ตัวนี้ก็ง่ายๆ ไฟที่ผ่าน สิบสอง โวลต์ที่ผ่านไดโอดตัวเนี้ย ไดโอดไม่เสีย ไฟผ่านไดโอด ไดโอดตัวนี้ทำหน้าที่ ป้องกันการต่อต่อไฟผิดขั้ว ถ้าผิดขั้ว ไฟก็จะไม่ผ่านไดโอด ถ้าถูกขั้ว เอาขั้วบวกเข้าตรงนี้ ไฟบวกก็จะ เข้าขาแอโนด ออกแคโทด ไปป้อนให้กับสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้ ขากลาง ถ้าเราเลื่อน ให้ใช้ไฟ ดี ซี ไฟแบตเตอรี่ ขากลางก็จะมาต่อ กับขาหนึ่งตรงนี้ ไปป้อนให้กับ วงจร switching ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้สกปรกอาจจะเกิดจากความชื้น เพราะว่ารั้วไฟฟ้า เขาจะ เอาไปตั้งภายนอก ทำให้ ละอองความชื้นเข้าไปในสวิตช์ สรุปเครื่องนี้ สวิตช์เสีย เดี๋ยวมาลองเครื่องกัน ครับซ่อมเสร็จก็มาลองเครื่อง ก็เสียบไฟ ดี ซี ก็ หลอดกระพริบแล้ว เทสก็ ใช้ไขควง ห้ามเอามือเทสเด็ดขาด อืม ก็ได้แล้ว เครื่องนี้ไฟแรงดี ครับ ก็สรุป สวิตช์เสีย สวิตช์ ปรับไฟ เอ ซี ไฟ ดี ซี ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กับไฟแบตเตอรี่ สวิตช์เสีย ทำให้ ไฟไม่ป้อนให้ ไม่ป้อนให้ภาค switching สร้างไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ